สนับสนุนโดย iHerb Sugar Free ชุ่มคอ ไอเมื่อไหร่อย่าลืม iHerb เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมสบทก.ถึงกรณีนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาพูดคุยกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีให้หยุดยิงแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการหยุดยิงแต่อย่างใดว่าฝ่ายรัฐบาลไทยต้องฟังเสียงประชาชนเรามีกลไกมีรัฐบาลไม่สามารถตอบได้ในทันทีโดยระหว่างนายภูมิธรรมพูดคุยกับนายโดนัลด์ทรัมป์ตนเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศเลขาสมช.อยู่ในวงพูดคุยด้วยทางเราได้บอกไปว่ารับดำเนินการแต่ขอให้เป็นไปตามกลไกและกระบวนการ เพราะประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตยเราฟังเสียงประชาชนมีกลไกรัฐบาลแตกต่างจากทางรัฐบาลกัมพูชาที่ปกครองโดยคน2คนหรือ3คนเขาจึงสามารถตอบได้ทันทีว่า yes หรือ no แต่ของเราต้องหารือในรัฐบาลก่อนไม่สามารถตอบได้เพียงแค่คน2วันหรือ3คนเท่านั้น ต้องมีคณะพูดคุยคณะเจรจาที่สำคัญต้องฟังเสียงประชาชนด้วย พลเอกณัฐพลบอกว่าอยากเรียนให้ประชาชนทราบว่าสบทก.คือกลไกของรัฐบาลและดูอยู่ตลอดโดยผ่านกลไกของสบทก.ไม่ใช่ว่าตนนั่งอยู่หัวโต๊ะแล้วกลายเป็นกลไกของกองทัพสบทก.เป็นกลไกของรัฐบาลแต่ตนอยู่ในกลไกของกลาโหมด้วยเพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างกองทัพกับรัฐบาลตนอยู่ทั้งสองวงจะทราบข้อมูลทั้งสองทางเวลาประชุมกับรัฐบาลจะมีข้อมูลของกองทัพไปรายงานปัจจุบันรัฐบาลมีเพียงนโยบายเดียวคือปกป้องอธิปไตยและพร้อมสนับสนุนกองทัพเต็มที่ประเทศไทยมีกลไกของรัฐบาลการดำเนินการต้องดำเนินการแบบเป็นทางการไม่ใช่การดำเนินการแบบส่วนตัวที่มีเพียงคน 2-3 คนยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่นานเพราะสังคมโลกดูเราอยู่ว่าเรามีความจริงใจหรือไม่ยืนยันกับประชาชนว่าเรามีความจริงใจที่พูดคุยเพื่อจะหยุดยิงแต่ขอใช้กลไกรัฐบาลหารือให้รอบคอบก่อนและฟังเสียงประชาชนด้วย ส่วนนายโดนัลด์ทรัมป์พูดคุยกับกัมพูชาแล้วแต่กัมพูชาไม่มีการหยุดยิงพลเอกณัฐพลบอกว่าพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนคงเห็นแล้วว่าเขามีความจริงใจหรือไม่ถ้าตนเป็นส่วนหนึ่งในซีกของกองทัพไม่สบายใจตรงนี้ว่าเขาจะมีความจริงใจอย่างไรนี่เป็นครั้งที่2ที่เขายิงก่อนครั้งแรกคือวางกับระเบิดเป็นสิ่งที่เราไม่สบายใจย้ำว่าเรามีความจริงใจแน่นอนที่จะหยุดยิงเพราะเรารู้ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน4จังหวัดชายแดนและ3จังหวัดตอนใต้เราไม่คิดว่ารัฐบาลกัมพูชาจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอนุสัญญาเจนีวาอนุสัญญาออตตาวาและขาดหลักมนุษยธรรม เราไม่เคยคิดว่าในปี 2025 จะมีกองทัพประเทศในโลกปฏิบัติการลักษณะนี้ยืนยันทุกคนไม่ต้องกังวลรัฐบาลจะดำเนินการด้วยความรอบคอบ ส่วนมีนักวิชาการและนักการเมืองเสนอไปฟ้องสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาต่อศาลอาญาระหว่างประเทศพลเอกณัฐพลบอกว่าขอให้เป็นเรื่องกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องสนับสนุนและดำเนินการเพราะกองทัพและสบทก.ไม่มีความชำนาญในด้านนี้แต่เราไม่ได้นิ่งนอนใจต้องฟังกระทรวงการต่างประเทศหากกระทรวงการต่างประเทศให้คำแนะนำอย่างไรสบทก.และกองทัพจะนำไปปฏิบัติตาม ที่ผ่านมากองทัพยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและหลักมนุษยธรรม ส่วนที่ผ่านมากัมพูชาไม่มีอะไรทำให้มั่นใจได้เลยหรือว่าจะทำตามสิ่งที่พูดอะไรเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความจริงใจของกัมพูชาพลเอกณัฐพลบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ด้านการทหารมองถ้าเขาหยุดยิงเป็นเวลาสักระยะแต่นี่ไม่ใช่เขาคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์เวลาประมาณ 23 นาฬิกาวันที่ 16 กรกฎาคมพอถึงเวลา 2 นาฬิกา 27 กรกฎาคมเขาเริ่มยิงอย่างที่ทหารมองว่าไม่จริงใจทั้งที่กำลังคุยกันอยู่เรื่องหยุดยิงและจริงๆแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็จะคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาในวันนี้ ซึ่งตนได้รับรายงานกับรัฐมนตรีต่างประเทศไปแล้วว่ากัมพูชาตีเราตลอดแนวอีกแล้วและสิ่งที่กองทัพเสียใจคือเขาโจมตีที่หมายพลเรือนโดยไม่สนใจเลยเพราะในพื้นที่พลเรือนมีกระสุนปืนใหญ่ตกไปถึง3นัดแต่ดีที่กระทรวงมหาดไทยอพยพคนออกไปหมดแล้วเบื้องต้นไม่ได้รับรายงานการสูญเสียทำให้ความไว้วางใจตอนนี้ยังไม่มีและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตนได้รายงานนายภูมิธรรมเลขานายกว่าประชาชนที่อพยพมาแล้วฝากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลทรัพย์สินประชาชนที่ออกจากบ้านเรือนประชาชนจะได้ไม่กังวล ส่วนทางกัมพูชามีอาวุธยิงระยะใกล้100กว่ากิโลเมตรถ้ากัมพูชาใช้อาวุธดังกล่าวเรากังวลหรือไม่พลเอกณัฐพลบอกว่ากังวลตนกังวลมาตั้งนานแล้ว พูดบอกประชาชนบอกสื่อมวลชนมาตั้งนานแล้วเพราะเราทราบในห้วงเวลาที่ผ่านมาตนไม่อยากพูดประเด็นนี้เดี๋ยวจะถูกตำหนิอีกแต่ในสถานการณ์อย่างนี้ตนต้องบอกความจริงว่าที่ผ่านมาเราถูกตัดงบประมาณสำหรับซื้ออาวุธเราจะซื้อเท่าที่จำเป็นดังนั้นอาวุธเชิงรุกรานเราไม่ได้ซื้อเอาไว้เน้นไปที่ป้องกันอธิปไตยเท่านั้นแต่ก็มีจำนวนหนึ่งซึ่งไม่มากแต่ของเขามีถึง6ระบบ ตรงนี้เป็นสิ่งที่กองทัพคงต้องทบทวนในฐานะที่ผมเป็นรัฐบาลและกองทัพผมได้พูดคุยกับรัฐบาลว่าหลังจากนี้ต้องขอความกรุณาจากประชาชนให้เห็นใจกองทัพและต้องคุยกับกองทัพเช่นเดียวกันว่าไม่ใช่พอประชาชนเห็นใจแล้วจะจัดหาแบบกอบโกยก็ไม่ได้ต้องเอาเฉพาะเท่าที่จำเป็นขอให้ประชาชนและสื่อมวลชนมั่นใจช่วงนี้ผมอยู่ตรงนี้จะไม่ทำให้เกิดอย่างนั้นเป็นอันขาดถ้าเกิดขึ้นต้องสอบสวนลงโทษผู้กระทำผิดเช่นกัน ทั้งนี้เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมมีรายงานว่านายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้โทรหาผู้นำไทยและกัมพูชาเพื่อเรียกร้องให้ยุติการสู้รบที่ปะทุขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์นี้พร้อมเตือนว่าจะไม่ทำข้อตกลงการค้ากับทั้งสองประเทศนี้ถ้าความขัดแย้งยังคงดำเนินต่อไป บังเอิญว่าเรากำลังเจรจาการค้ากับทั้งสองประเทศนี้อยู่แต่เราไม่ต้องการทำข้อตกลงใดๆกับทั้งสองประเทศหากพวกเขากำลังสู้รบกันอยู่แล้วผมบอกพวกเขาไปแล้วทรัมป์ระบุว่าเขาได้คุยกับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยและผู้นำทั้งสองประเทศแสดงการสนับสนุนการหยุดยิงโดยทันที ขณะที่มีรายงานจากกระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่านายภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งได้เสนอให้ไทยและกัมพูชาหยุดยิงโดยทันทีไม่เช่นนั้นจะไม่เจรจาการค้ากับหลายประเทศที่กำลังรบกันอยู่ นายภูมิธรรมได้กล่าวขอบคุณต่อความห่วงใยและความปรารถนาดีของประธานาธิบดีสหรัฐและยืนยันว่าในหลักการฝ่ายไทยเห็นชอบต่อการหยุดยิงอย่างไรก็ดีฝ่ายไทยประสงค์ที่จะเห็นความตั้งใจจริงของฝ่ายกัมพูชาในเรื่องดังกล่าวจึงขอให้ฝ่ายสหรัฐช่วยถ่ายทอดไปยังฝ่ายกัมพูชาว่าฝ่ายไทยประสงค์ที่จะมีการหารือแบบทวิภาคีโดยเร็วที่สุดเพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการและกระบวนการที่ชัดเจนสำหรับการหยุดยิงและนำไปสู่การยุติข้อพิพาทอย่างสันติและยั่งยืนต่อไป ด้านนายภูมิธรรมแจ้งรายละเอียดของการสนทนาผ่าน Facebook ระบุว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมาผมได้สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งได้เสนอให้ประเทศไทยและกัมพูชาดำเนินการหยุดยิงโดยทันทีผมได้กล่าวขอบคุณต่อความห่วงใยและความปรารถนาดีของฝ่ายสหรัฐและยืนยันว่าในหลักการฝ่ายไทยเห็นชอบต่อการหยุดยิง อย่างไรก็ดีฝ่ายไทยประสงค์ที่จะเห็นความตั้งใจจริงของฝ่ายกัมพูชาในเรื่องดังกล่าวจึงขอให้ฝ่ายสหรัฐช่วยถ่ายทอดไปยังฝ่ายกัมพูชาว่าฝ่ายไทยประสงค์ที่จะมีการหารือแบบทวิภาคีโดยเร็วที่สุดโดยกัมพูชาต้องแสดงความจริงจังและจริงใจให้มั่นใจ เพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการและกระบวนการที่ชัดเจนสำหรับการหยุดยิงและนำไปสู่การยุติข้อพิพาทอย่างสันติและยั่งยืนต่อไป เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทรัมป์ได้เขียนจดหมายถึงประเทศไทยและกัมพูชาขู่ว่าจะขึ้นภาษีศุลกากร 36% กับสินค้าส่งออกส่วนใหญ่ของทั้งสองประเทศไปยังสหรัฐซึ่งจะเริ่มมีผล 1 สิงหาคมเจ้าหน้าที่กล่าวในขณะนั้นว่าทั้งกัมพูชาและไทยต่างได้ยื่นข้อเสนอที่สำคัญให้แก่ฝ่ายสหรัฐหวังจะได้จัดทำข้อตกลงทางการค้าเป็นลำดับแรก ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 27 กรกฎาคมนายฮุนมาเน็ตได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าตนขอขอบคุณทรัมป์และระบุว่ากัมพูชาเห็นด้วยข้อเสนอให้มีการหยุดยิงในทันทีและไม่มีเงื่อนไขระหว่างกองกำลังของทั้งสองฝ่ายพร้อมเสริมว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเรียกร้องให้มีการหยุดยิงต่อประธานอาเซียนและนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิม ภายหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สนทนากับนายภูมิธรรม ท่านได้แจ้งข่าวดีแก่ข้าพเจ้าว่าฝ่ายไทยได้เห็นพ้องกับข้อเสนอของท่านประธานาธิบดีในการหยุดยิงโดยทันที ถือเป็นข่าวดีสำหรับเหล่าทหารและประชาชนของทั้งสองประเทศข้าพเจ้าหวังว่าฝ่ายไทยจะไม่เปลี่ยนท่าทีดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นกับความพยายามในการประสานงานของนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม